นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Luna Origin นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเทคนิคการตีบวกของหมีนะว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ตีบวกลดนะครับ แล้วก็จะมาบอกวิธีการหาอาวุธนะครับตั้งแต่ 56 ถึง 140 ก็คือ End Game นะครับเดี๋ยวจะมาพูดในส่วนเรื่องการผลิตด้วยว่าอันไหนดีและอันไหนไม่ดีนะครับ เราเริ่มมาการตีบวกกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า เอาเดี๋ยวมีพูดเรื่องอาวุธก่อนเดี๋ยวอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้นะครับวิธีการหาอาวุธเนี่ยจะมีอยู่2แบบก็คือการผลิตนะครับ แต่ว่าผลิตตอนนี้มันจะได้อยู่แค่เลเวล70เองนะครับประมาณ76เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชุบ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราตีเหล็กเลเวล5เนี่ยเราจะสามารถผลิตได้ถึงอาวุธ76นะครับแต่มันยังไม่ end game นะ end game จริงมันต้อง140นะครับซึ่งอาวุธที่เราผลิตเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเอาไปขายตลาดกลาง 5% นะโอ้โหเหมือนเอาเปรียบ <laughs> คนเล่นมากเลยนะเหมือนคนเล่นแบบ <laughs> หมดหนทางมากเลยนะ ต่อไปก็คือการหาเองนะครับกดที่ขวาบนนะคือถ้าเราตี monster ใน map เนี่ยมัน drop มามันมี drop แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับเครื่องหมายอะไรเอ่ยก็คือหาจาก dungeon item นะครับซึ่งตอนนี้เพื่อนๆน่าจะหาอาวุธ56เนี่ย น่าจะหา7ดาว10ดาวกันได้เยอะแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยหลังจากเลเวล60เราต้องไปฟาร์มไหนนะครับจริงๆประมาณ57ก็ไปได้แล้วนะถ้าเกิดของเพื่อนๆถึงก็ไปที่ว่าต่อไปก็คือไปอันที่2เมืองแรกที่ถูกลืมเห็นไหมครับ เมืองแรกที่ถูกลืมมันก็จะ drop สูงสุดก็คือเลเวล76เท่ากับ craft เลยเพราะฉะนั้นจริงๆ craft ไม่ต้องทำหรอกมีแนะนำนะให้เพื่อนๆมานั่งทำอาวุธเลยดีกว่าครับไปหาอาวุธนะ ถ้าเกิดสมมติอาวุธ76เนี่ยที่10ดาวเนี่ยพลังต่อสู้จะไปประมาณ 12,000 ถ้าเกิดเพื่อนๆตีสักบวก10เนี่ยเราสามารถจะเล่นยาวยันนี่ได้เลยครับเล่นยาวยันอะไร เราจะสามารถเล่นยาวยันใส่ของทองครับก็คืออีก10เลเวลคือ86แต่ว่ามีจะบอกว่าช่วง76ไปนี่หนืดมากนะ แบบ2วันเลเวลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้กด EXP 50แล้วไม่ได้มีสัตว์ขี่ 50% ไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อย่างของหมีนี่หมีไม่มีทั้งคู่เลยเลเวลแม่งช้าถ้าเกิดเพื่อนหมีแม่งมี2อย่างก็61 62แล้วตอนเนี้ยเพราะนั้นอย่างที่หมีบอกครับถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะเล่นให้ทรงประสิทธิภาพไปซื้อ ID เถอะ หา RS เลย2อย่างสัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงเลเวลปูดปาดจริง แล้วหลังจาก86เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะออก tier 7ถึง tier 10นี่ก็ใช้ยาวได้เลยครับ หลังจากนั้นเราต้องทำไงต่อ นี่ต่อไปเราก็จะหาต่อนี่นะครับ ต่อไปเราก็จะหา 80 96 เห็นไหมมันก็จะขึ้นทีละ10เวลไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะ หลังจาก 86 ไปไหนต่อครับก็หาจากที่นี่ต่อแต่ว่าเกมมันก็วนลูปวนลูปไปมาโอ้จาก 86 นี่ข้าม 20 เวลเลยนะก็คือ 106 เลยนะครับ แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมี มันก็ไม่ได้ข้ามเลเวลนะจริงๆแล้วมันอย่างอันนี้ใช่ไหม สูงสุดมันคือ 96 ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนลงมาเห็นไหมมันก็จะมีในส่วน 91 ด้วยจริงๆถ้าเกิดเป็นในช่วงนี้เขาจะเปลี่ยนกันทุก5เลเวลมากกว่าเพราะว่าเลเวลมันช้านะครับ2วันเวลแล้วเกมนี้แม่งก็แบบมีแต่เลเวลอย่างเดียวบอทอย่างเดียวเลยน่าเบื่อมาก <laughs> สำหรับหมีนะหมีถึงไม่ค่อยอยากตั้งใจเล่นเท่าไหร่เลยนี่บอทแบบทิ้งเลยแทบไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ ต่อไปในส่วนคำถามว่าถ้าเกิดเราตีบวกเนี่ยเราจะทำยังไงให้บวกไม่ตกใช่ไหมอันนี้หมีทำอย่างนี้เลยก็คือให้เพื่อนๆหาของที่เป็นระดับดาวพอๆกันเอางี้ดูแค่ดูพลังโจมตีก็ได้อย่างนี้เห็นว่า เป็นของ56แต่ว่า5ดาวบวก8เห็นไหมครับ 1,000 หรือเพื่อนๆดูที่พลังโจมตีง่ายดี 12,000 ถูกไหมในขณะว่าที่หมีใส่อยู่ตอนนี้มัน7ดาว บวก8 13,000 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราแค่ดูแค่พลังโจมตีแค่นี้จบเลยเว้ยอันไหนบวกติด แต่คือเพื่อนๆอย่าบวกแบบหัวร้อนนะบวกทิ้งหมดเลยไม่งั้นจะชิบหายเลยนะเพราะเกมนี้บวกแตกเจ็บมากแล้วซ่อมที 130,000 บางทีใช้10 อันก็ 1,300,000 แล้วอะ อย่างของหมีใช่ไหมสมมติตอนนี้หมีมีธนูที่โจมตี 13,000 แล้วเนี่ยบวก8ใช่ไหมหมีก็จะไม่ตีอันนี้เป็นระดับ7ดาวเห็นไหมหมีก็จะเอาอันนี้มาตีครับเพราะว่าถ้าเกิดมันติดมันก็จะได้พลังโจมตีมากกว่าแต่ถ้าแตกก็ไม่เป็นไรเห็นไหมนี่คือเทคนิคการตีก็คือการทำอาวุธประมาณสัก 2-3 อันทิ้งไว้เลยครับ อันไหนพลังโจมตีเยอะสุดเราก็ใส่อันนั้นถูกไหมอีก2อันถ้าพลังโจมตี drop เราก็มาตีบวกเลยหรือว่าเพื่อนๆจะไปดูราคาตลาดก็ได้แต่เซฟหมีมันไม่ค่อยมีราคานะเหมือนสูตรต่างไม่ค่อยเล่นกันเพราะอะไรก็ไม่รู้ เราสามารถเอาใบกันแตกมาใส่ได้ด้วยนะครับไม่มีประโยชน์เลยว่ะ โอ้โหแตกเพลงเลยนะ โอ้โหมันมีโอกาสติดบ้างไหมว่าเกมนี้ <laughs> กูไม่ใส่กันแตกแล้วของคนจริงก็ไม่ใส่กันหรอกเว้ยมา นี่มัน 11% 11% มันมีหวังไหมวะเนี่ยโอ้โหใส่อีกทีหนึ่งอะ อ้าวติดครับโอเคเห็นไหมถ้าในเมื่อถ้าเราติดเราจะไปดูพลังโจมตีเห็นไหมมันแรงกว่าเห็นไหมเห็นเลยเห็นไหม 13,000 เป็น 14,000 รออะไรครับใส่เลยดีครับเห็นไหม ทีนี้เราใส่จะบวก attack 900ใช่ไหมหมีทำยังไงต่ออ้าวหมีก็มาตีอันนี้ต่อเห็นไหม ถ้าเกิดเราทำวิธีการตีบวกของหมีเนี่ยก็คือเรามี2อันใช่ป่ะไล่บวกไปเรื่อยเอาบวก8บวก8 2อันก็บวก9อันนึงติดเราก็ใส่บวก9อีกอันนึงก็บวก8ก็ไปตีบวกเห็นไหมถ้าเกิดเพื่อนๆทำ2 ถึง 3อันเนี่ยตีสลับอย่างที่หมีบอกเพื่อนๆจะไม่มีทางที่ ไม่มีของใส่แน่นอนถูกไหมครับเพราะว่าเรามี2อันเราตีอีกอันนึงให้มันแตกไปเลย แล้วเราก็อย่าลืมนะเราอย่าไปตีของใส่เด็ดขาดอันนี้หมีแนะนำเพราะว่าถ้าเกิดแตกขึ้นมาแล้วเราซ่อมไม่ได้คือชิบหายพลังโจมตีหายครึ่ง แล้วบางทีหัวร้อนบวกลดไปกันใหญ่เลยนะ เราดูที่พลังโจมตีครับอย่างเดียวเลยแค่นี้แหละอ่ะต่อไปหมีก็จะมาตีอันนี้ซึ่งกูว่าโอกาสแตกสูงมากเลยว่ะไปตีบวกไม่มีแล้ว แล้วไงอ่ะคนอย่างเราไม่เคยกลัว อุ๊ยติดว่ะ โอ้โหเห็นไหมถ้าเกิดติดเราทำไงครับเราก็ <laughs> มาใส่อันเดิมเพราะอันเดิมพลังโจมตีเยอะกว่าเห็นไหมทุกการบวกแม่งจะบวกประมาณ 1,000 แล้วทำไงต่อครับก็ตีบวกอันนี้ต่อนี่คือเคล็ดลับการตีอันนี้มีจะบอกนะเคล็ดลับการตีแบบเนี้ยเซฟนอก ผู้เล่น top server หมีเขาใช้กันแบบนี้นะพวกบวก14อ่ะโอ้โห โอ้โห เห็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่กูไม่อยากตีเลยว่ะ 5% มันจะติดได้ยังไงวะ ของจริงไม่กลัว ยังไม่แตกนะ ว้ากูยังไม่แตกร้องไว้กรีดร้องไว้ก่อนกรีดร้องแต่ยังไม่แตกเฮียติด 4% มันมีผลไหม โอ้โหกูรัวเลยอะ เรียบร้อยครับบวกแหกเห็นไหม เอาแต่บวกแหกแล้วเป็นไงเห็นปะหมีก็ยังมีธนูที่พลังโจมตีเยอะกว่า ไม่กลัวครับเห็นไหมอันนี้คือเคล็ดลับการตีของหมีนะอันนี้หมีก็จะตีไปเรื่อยจนกว่าจะแตกไปเลยครับไม่กลัวครับบวก9กลับมาก่อนไหม โอ้โหเฮียเกมอะไรวะ เห็นบวกงี้แล้วกูหมดอารมณ์เล่นเลยเกม เราแม่งโอกาสบวกแตกอ่ะ 9% ก็คือเท่าหนึ่งเลยนะแบบอ้าวติดว่ะติดแล้วซ้ำเลยครับซ้ำ ติดดิวะ บวก10ไปดิโชว์น้องๆเขาไปดูหน่อยเร็วน้องๆเขารอดูอยู่โอ้โหเฮ้ยโอ้โห สั่นสะเทือนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติแตกมาหมีก็ไม่ได้มีปัญหาถูกไหมเพราะว่าหมีก็มีธนูสำรองแค่นั้นเองนะอ้าวเฮ้ยไม่ใช้งานโอ้โหกูเกือบเอาเฮียบ้าบอคอแตกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวใส่ธนูก่อนเดี๋ยวโดน monster ฆ่าตาย ทำไงต่อครับหมีก็จะมาตีบวกต่อตีไปเลยครับอันนี้ใจถึงเลยแต่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเราทำเทคนิคตามหมีบอกเนี่ยสมมติเราบวก12อันใช่ปะเราก็วัดบวก11ไปอันนึงติดเราก็ใส่ อีกอันนึงไม่ติดก็เราก็เก็บไว้แค่นั้นเองนะคือแต่เราต้องมีสำรองอันนึงในการใส่นะ มีเห็นบางคนแม่งทีเผลอเลยละกันกูตีเผลอแม่ง ยัดหน้าไปเลยยัดหน้าไปเลย ยัดหน้าไปอีกทีน้องเอล ต้องให้กูแล้วโอ้โห น้องเอลบอกหน้าสั่นสะเทือนนะครับนี่เป็นเคล็ดลับครับนี่ถอดออกมาก่อนนะแต่ว่าเพื่อนๆอย่าเพื่อนๆไปใส่อันที่โจมตีแรงสุดของเรานะครับ เกมอะไรครับเนี่ย เฮียเงินหมีเหลือล้านยังอยู่ใช่ไหมหมีจะต้องบวก10ให้ติดว่ะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ แต่มันไม่มีหินอะถ้ามีหินมันจะพอแบบโอกาสติดสูงอยู่ อ้าวติดโอซ่ากูติดว่ะบวก10ว่ะ โอ้โหเฮียเว้ยกูก็มีดวงกับเขานะ กลายเป็น 16,000 เลยครับ ตอนนี้หมีกลายเป็นสุลต่านไปแล้วนะ นี่เทคนิคการตีบวกเป็นไง ให้บวกให้น้องๆดูเป็นไร ต่อไปไปทำไงต่อครับ เราก็ดูพลังโจมตีเห็นไหมตอนนี้เราใส่ 16,000 แล้วใช่ไหมเราก็มาตีบวกอันนี้ต่อ ถึงอันนี้แตกก็ช่างมันครับไม่เป็นไร เราทำใจไว้แล้วนะ แตกเราก็มีใส่อยู่ใช่ไหมล่ะ โอ้โห เกมเหี้ยอะไรวะดูมันบวกดิ แตกไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาไม่เป็นไรครับ ถ้าแตกอย่างนี้เราก็ตีรัวไปเลยครับ แตกก็แตกครับ โอ้โห ถินบวกนี่แบบ โอ้โห เกมอะไรครับเนี่ย โอ้ มีโอกาสติดไหมถามคุณนิดนึง ดีนะที่หมีตีบวก10อันนึงนะเนี่ย เลยรอดไปนะ เพีย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หมีใส่หินตีบวกขายป่าวจำไม่ได้ว่ะ อ๋อ นี่มันหินตีเกาะ โอเคครับ หมดเลยนะ หมีไม่เหลืออะไรละ กูไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไปเผื่อเป็นเทคนิคนะ อ่ะ อีกเทคนิคหนึ่งในการเพิ่มพลังโจมตีแบบบ้าบอนะ ก็เอา option มาตีนะครับ แล้วก็เอานี่เห็นไหมพลังโจมตีกายภาพ 5% ถึง 9 โอ้โห บวกไป 8% 9% 8% 9% 5% ไม่เอา โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับ แค่ 5% ก็โอเคอยู่นะ เอามาใช้ก่อน หินเหลือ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 อยู่ อ้าว มันได้แค่ช่องเดียวเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวหมีเอาสัก8แล้วกัน เพราะหมีหินมี แต่มันมีวิธีเจาะรูนะ แต่ว่าจริงๆอาวุธแค่นี้เราไม่จำเป็นต้องทำกัน 6% ขอสัก8ไม่ได้เหรอเพื่อน โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฮึบ โอ้โห ดวงตีบวกเก่งนะ ดวงตีบวกหมีมีนะ แต่ว่าดวงทำออฟนี่ก้ากาคนอะไร แม่งก็อยู่กันแค่5กับ6เนี่ยแหละพี่ชาย โอ้หินจะหมดแล้ว อ่ะขอสัก7แล้วกัน อ่ะจะสัก7สัก8กูไปแล้ว โอ้โห ขออีกทีนึงแล้วฮะ7ต้องมาแล้ว 7ต้องมาแล้วนะ พึบ 6ก็ได้ช่างมาแล้วขี้เกียจแล้ว เห็นป่ะแค่นี้ครับ พลังโจมตีเราจะบวกมหาศาลเลยเห็นไหม อ่ะต่อไปเทคนิคของหมีก็สมมุตินะหมีบวก10แล้วใช่ไหมหมีทำไงใช่ไหมหมีก็พยายามตีไอ้ธนูเนี้ยให้มันขึ้นมาบวก10ครับ แล้วก็ตีสลับกัน ถ้าสมมุติธนูที่17ดาวเนี่ยมันบวก10เนี่ยมันจะแรงกว่าธนูที่หมีใส่อยู่ แต่ถ้าเกิดสมมติเราตีพังไปเสร็จเนี่ย มันจะมี2คำถามครับ ระหว่างว่าเพื่อนๆซ่อมใช่ไหมเพราะว่าเกมนี้ซ่อมมันแพงมากนะ ซ่อมเกมนี้คือกะตายอ่ะ กะให้แบบสายฟรีเลิกเล่นนะดูดิ แม่งซ่อมที13อันอ่ะ โอ้โห รองเท้าบูทของฉัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าของหาไม่ยากนะหมีแนะนำให้ตีใหม่ไปเลยครับ ไม่ต้องมานั่งทำหรอก เปลือง อันนี้สมมุตินะ อันนี้สมมุติถ้าเกิดสมมติหมีตีธนูนี้แตกใช่ป่ะ หมีก็ไปลงดันหาธนู tier 7ใหม่ แล้วก็อะไรเอ่ย เสร็จแล้วหมีก็สุ่ม ถ้าเกิดสมมติได้7ถึง10อ่ะ 10 ดาว 7ถึง10 ดาว หมีก็มาตีบวกใหม่ พยายามบวกให้มันบวก10ครับให้เท่ากับของเก่าเราแล้วเราก็บวกต่ออันไหนขึ้นบวก11ก็ใส่แค่นี้เสร็จแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆจะตีบวก12บวก13ทำไงก็อย่างที่บอกครับก็ไปตีบวก11มา2อันถูกไหมแล้วก็อันไหนขึ้นบวก12ก็ใส่เนี่ยแหละคือเทคนิคหมีเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเทคนิคที่ผู้เล่น อันดับ 1-5 ในเซฟหมีเขาใช้กันอันนี้บอกเลยนะเอาในเซฟหมีอาวุธเขาบวก14เขาใช้เทคนิคนี้นั่นแหละเขาหมุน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 กันอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาจริงๆนะเกมนี้หมีแทบไม่ได้เปย์ถ้าเกิดหมีเปย์นะหมีอัดจริงๆอ่ะหมีเอาบวก14ยังได้เลยเกมเนี้ย เอาไปว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับงั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับลูน่าก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับโอ้โหธนูบวก10ยิงขี้แตกเลยอ่ะดูดิโดนยิงราชากระดูก โอ้โหนัดละ20,000กว่านี่ยิงธรรมดาโอ้โหอย่างนี้หมีต้องแบบยังไงครับต้องย้ายมอนแล้วมอนมันเอาไม่อยู่แล้วด้วยพลังโจมตีของเราตอนนี้นะ มอนถึงกับแบบ ผันขวัญผวาเลยอ่ะเจอหมีตัวนี้เข้าไปเพราะจริงๆอยู่60ตรงนี้หมีก็ สบายดีเอาตรงนี้แหละประหยัดยายิงนัดที่เดียวตายก็ดีแล้ว นี่แหละครับลุย ยิงนัดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหนัดละ120,000เลยเหรอ โอ้โหยิงมอนคือแบบนัดเดียวตายอ่ะ นัดเดียวคือหายเลยครับโอ้โหหมีตัวนี้ยิงแรงเลยโอ้โหระเบิดทีเดียวคือวันฮิตทุกดอกอ่ะเอาดิ ไม่แรงไม่แรงวันนี้ไม่รู้ว่าไงแล้ว เอาเป็นว่าอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันนะเอาเป็นว่าเผื่อเทคนิคของหมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นที่ตีบวกเกมนี้แล้วกัน